ปั๊มคันโยกต้องใช้ยังไงให้น้ำนมไหล สวัสดีค่ะพบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลจะมาบอกเทคนิคนะคะ การใช้เครื่องปั๊มนมแบบคันโยกนะคะ ก็ใช้มือกดนะคะ หลายคนค่ะ พอปั๊มแล้วนะคะ น้ำนมไม่ออกค่ะ อ่า พี่กัลเจอบ่อยเลยนะคะ วิธีการนะคะ หรือเทคนิคที่จะทำให้น้ำนมออกดีค่ะ ให้ให้คุณแม่นวดคลึงเต้านมก่อนค่ะ นวดคลึงนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ นวดคลึงเสร็จนะคะ เราก็เริ่มทำการใช้เครื่องปั๊มนมเลยค่ะ สเต็ปแรกพี่กัลแนะนำว่าให้ใช้เป็นคล้ายการดูดถี่ๆเร็วๆของลูกน้อย หรือว่าการกระตุ้นจี๊ดนั่นเองค่ะ ให้เรากดถี่ๆค่ะ นี่นะคะ พอกดถี่ๆแล้วนะคะ ประมาณ สอง นาที หรือว่ามีน้ำนมเริ่มซึม แล้วก็กดอย่างนี้ค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ ระยะเวลาในการใช้ปั๊มนมคันโยกนี้พี่กัลแนะนำว่านะคะ ให้ใช้เวลา สอง เต้ารวมกันประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ไม่ใช่ว่าเต้าหนึ่ง สามสิบ นาที หรือว่าเต้าหนึ่ง สิบห้า นาทีแบบนี้นะคะ คุณแม่สามารถสลับซ้ายหรือว่าสลับขวาค่ะ หลังจากใช้ปั๊มคันโยกเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถกลับมาบีบน้ำนมด้วยมือตามอีกรอบหนึ่งด้วยก็ได้ค่ะ จะยิ่งทำให้น้ำนมเกลี้ยงเต้ามากขึ้นค่ะ วิธีการบีบน้ำนมด้วยมือนะคะ ดันบีบปล่อย ดันบีบปล่อย แบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ